มาเก็บภาพบรรยากาศคนดำนาเนาะเพื่อนให้ชาวชาวบ้านดำนาเนาะวันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ รถชาวบ้านก็อยู่จอดเรียงรายอยู่ข้างทางเนาะเพื่อน ตอนนี้ชาวบ้านลงไปในทุ่งนาเพื่อนไปดำนาเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูก่อนเพื่อน ว่ามีเยอะไหมคน เห็นแต่รถเข็นทั้งรถมอเตอร์ไซค์ เต็มไปหมดเลยตรงนี้เนาะยังไม่ออก อืม อีกคนหนึ่งเห็นแต่หมวกเพื่อน หมวกใหญ่กว่าเจ้าของเนาะ หมวกสวยๆเพื่อนๆไม่รู้จะซื้อมาจากร้านไหนเนาะหมวกนี่
แต่คนไม่สวยอ่ะ
<laughs> สวยนะหมวกอ่ะ
อืม
<laughs>
สวยบ่
หมวกเหมือนกันเลยสงสัยมาจากที่เดียวกัน
มันต้องเฮ็ดนา
เดี๋ยวขยายให้เห็นก่อน
นากิน
เห็นหมวก <laughs>
ยามเฮ็ดกินก็ไปเก็บเห็ด
อ๋อ
ยามดำนามันก็มาดำนา
อืม
เฮ็ดหลายแนวให้ได้พอได้กินเป็นมือเป็นมือ
อ๋อ
แต่เก็บไปเฮ็ดบ่ได้ดำนานี่จะเอาหยังกินกับเห็ดล่ะ
ระวังโดนหมวกทับเจ้าของเด้อหมวกใหญ่ขนาดนี้ หมวกใหญ่กว่าเห็ดอีก
หมวกใหญ่กว่าเห็ด
ถ้าเข้าป่าเห็ดไม่ได้ใส่ไปบ่หมวกนี้
เออ
ใส่ไปป่าเห็ดไหมหมวกนี้ เข้าป่าไม่ได้เด้อนี่น้ำเกาะขาดหมดหมวกนี่ ใหญ่ขนาดนี้
ต้องเอาใหญ่ๆนี่มันฮ้อนแต่มือนี่ดู
ทำไมต้องใส่หมวกใหญ่ขนาดนี้ครับ
กันแดดกันแดดบ่
ไม่มีแดดเลยวันนี้
มันฮ้อนมือมันฮ้อน
ตัวดำบ่
เอ้ยชูมือมันฮ้อนแต่มือนี่มันบ่ฮ้อน
<laughs> โอ้ยเขารู้ว่าคน ถ่ายกลัวคนถ่ายร้อนก็เลยแดดไม่ออก
อืม
อืม
คนถ่ายร้อนบ่
ครับ ไหนถอนไปดำตรงไหนนี่
นู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ บ่เห็นบ่น่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ลงมาก็
คลุมหน้าคลุมตาเนาะไม่ได้เห็นหน้าคนสวยๆเลยนี่ เห็นแต่ตาเนาะไม่รู้ว่าสวยขนาดไหนนี่
อืม
สงสัยจะสวยมากเลย
สวยสิ ถ้าไม่สวยจะมาดำเหรอ
คนดำนามีแต่คนสวยๆเด้อเพื่อนๆ เป็นโสดหมดเลยคนดำนานี่ มีแต่อายุยี่สิบสามไม่ถึงยี่สิบกว่าเนาะ
อืม ยังอ้อๆอยู่
อยากมาช่วยดำนาวะ ใครอยากมาช่วยดำนาก็มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาดำนากัน ชวนคักชวนเนี่ย
ได้ยินว่ามาช่วยดำนาสงสัย <laughs> ถ้าให้มาอย่างอื่นมาอยู่แต่มาดำนาไม่มาหรอก <laughs> ขนาดคนถ่ายยังขี้เกียจดำนาเลย
เดี๋ยวจะได้กิน
อืม อย่าแกล้งคนถ่าย <laughs>
เจ็ดไปอ่ะเจ็ดไป
เครียดที่ไหนโดนมือแล้วเนี่ย
เอ็นี่ร่วงร่วงสบรตอนนี้
มดอะไร
อืมนี่สบร
ทุกครั้งเต้าเวียนหนังเลย มดเวียนหนังรุ
อืม
คนตัดข้าวก็มีทางนู้นนะตัดให้วัวกินเนาะ
เริ่มเคยยังมีรวม
วันนี้อากาศไม่ร้อนนเพื่อนอากาศเย็นๆวันนี้ อากาศไม่ร้อนอีกคนหนึ่งน่ะปกติไม่มานะอากาศไม่ร้อน ก็เลยมา <laughs>
เอ๋ใส่รายอะไรนะ
ใส่ร้าย <laughs>
ขยันทุกงานอย่ามาพูด
ถ้าไม่ถ้าแดดร้อนต้องใส่นอนอยู่บ้านเนาะ
ต้องพูด
บอกเจ้าคนคนถ่ายนะไม่ใช่คนดำนา <laughs> โอ้อยากได้แต่หมวกนี่แหละ ซื้อร้านไหนเนาะหมวกใหญ่ขนาดนี้ สวยสวยหมวกนี่ ถ้าเอาไป ไปลอยเหมือนว่าว <laughs> หมวกนี่ <laughs> หมวกทำไมเหมือนว่าวจังเลยเนาะ <laughs> อันนี้เป็นพี่น้องกันบ่ มาด้วยกันบ่ อ๋อ แล้วผู้ชายไปไหนหมด
ยายบ้านยายนอนอยู่บ้าน
ให้นอนอยู่บ้านโอ้ยทำไม เป็นแฟนไม่สบายจังเลยเนาะเสียดายเนาะ
หัว ทำมา
ทำงานเลี้ยงผัว
ทำไมแฟนผมให้แต่ผมเดินถ่ายคนเดียว
สอนแฟนไหนอยู่
เอ๊ะก็หาใหม่
เออหาใหม่
มันหายากเนาะรู้หาตรงไหน
ล้มจนเรสสิ
<laughs> อยากได้คนที่ให้แฟนนอนอยู่บ้านแบบนี้
มึงไม่เอากูแต่แรกนะ
โอ้โห
ชักวัว คนเลย ทำลูกกัน
ถ้ามึงเอากูแต่แรกป่านนี้มึงสบายแล้วมึงตาย
<laughs> กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนดำนาด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยว
ไอ้เจด้วย
ใช่กันเอา ตาตุ๊ก
ใครอยากได้แฟนก็มาหาเอาคนหมู่บ้านนี้แล้วเพื่อน ใจดีทุกคนเลยคนหมู่บ้านนี้ผู้หญิงอ่ะ
ไอ้ทายยุดปูอันเนอ
เพราะว่าโอ้เห็นแล้ว เพราะว่า ให้แฟนนอนอยู่บ้านนอนเพื่อนไม่ให้แฟนลำบากเนาะ ผู้หญิงก็มาดำนาเนอนเพื่อน ผู้ชายก็นอนอยู่บ้าน โอ้แถวนี้มีแต่ผู้หญิงนิสัยดีๆทั้งนั้นเลย สวยก็สวยไม่พอยังใจดีอีกให้แฟนนอนอยู่บ้านอีก กลัวแฟนจะเหนื่อยเนาะ กลัวแฟนเหนื่อย <laughs>